พร้อมยังช่างภาพ
ในวันนี้มาร่วมชมละครเวทีด้วย
ค่ะใช่ค่ะก็จริงๆเป็นเพื่อนนะคะกับพี่ต้นอยู่แล้วนะคะเรียนมาด้วยกันรวมถึงผู้กำกับก็คือพี่เอเนี่ยค่ะเป็นรุ่นพี่ที่ศิลปะการแสดงนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือของเขาทั้งสองคนรวมถึงนักแสดงทุกท่านเนี่ยมาตลอดค่ะพอต้นบอกว่ามีทำละครเวทีก็เลยมาเลยค่ะ
ดูคาดหวังกับเนื้อเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างในช่องเรา
คือจริงๆด้วยความที่เราเติบโตมากับพี่ๆทุกคนนะคะก็เลยทำให้เราอะเข้าแบบคิดว่าจะต้องออกมาดีอยู่แล้วเพราะว่าเราเชื่อมั่นในฝีมือการแสดงแล้วก็ฝีมือการกำกับของเขาอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเค
อะไร
อัปเดตแล้วกันอ่ะเข้าเรื่องเลยอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างคะมีความ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะ
นั่นคือยัง
เป็นสจใช่ไหม
เป็นเมื่อ4 ปีที่แล้วเป็นสจนะคะสมัยหนึ่งนะคะแล้วก็ ปีนี้ค่ะปีที่5ก็เป็นเลขานุการนายกอบจชลบุรีค่ะใช่ค่ะ
นะคะกับการ ลงสนามการเมืองแบบ4-5 ปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะก็ตอนแรกก็ปรับตัวไม่ค่อยทันเหมือนกันค่ะแต่พอเรียกว่าพอได้ลงไปทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แบบฝึกประสบการณ์ของเราไปเรื่อยๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เรียกว่าเหมือนแบบเราได้ลงไปช่วยเหลือชุมชนได้แบบใช้ความสามารถของเราอะไรเงี้ยลงไปในพื้นที่ได้แบบรับรู้ปัญหาต่างๆแล้วก็แบบไปช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากนักร้องมาเป็นนักการเมืองบทบาทมันต่างกันบ้างมัน เริ่มชินแล้วใช่ไหม
ชินค่ะแต่ว่าก็เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอค่ะเพราะว่าในพื้นที่อะค่ะแบบในจังหวัดชลบุรีค่อนข้างกว้างนะคะทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆตลอดได้แก้อะไรใหม่ๆตลอดซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ว่าเป็นเรื่องที่สนุกค่ะที่ได้ทำค่ะ
อันนี้คือลองชิมสนามเล็กสนามใหญ่
ใช่ค่ะ
มีแบบหลายพรรคมาทาบทามไหมคะ
<laughs> ค่ะแต่ว่าก็ยังชอบที่อยู่ตรงนี้อยู่ค่ะ
ทุกวันนี้ได้ลงไหม
ไม่ได้ลงค่ะยังเป็นเลขาท่านนายกวิทยาคุณปลื้มอยู่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นในข่าวบอกว่าเป็นผู้บริหารทีมฟุตบอลด้วย
ใช่ค่ะก็
ยังไง
ทีมฟุตบอลเมื่อก่อนนะคะก็คือทีมฟุตบอลบ้านบึง FC นะคะซึ่งเป็นเรียกว่าทีมที่ใช้นักฟุตบอลจาก Academy ของทีมชลบุรี FC ค่ะใช่ซึ่ง ญาติของเนยเนี่ยเป็นเรียกว่าผู้บริหารของทีมชลบุรี FC ด้วยแล้วก็มี Academy ที่แบบผลิตเยาวชนนะคะก็เลยทำให้เราก็เลยอยากมีทีมของบ้านเกิดของเราคือเนยอยู่อำเภอบ้านบึงก็เลยอยากมีที่จะมีทีมของอำเภอของเราค่ะ ชื่อบ้านบึง FC ค่ะแต่ว่าก็
เราเป็นผู้จัดการ
ค่ะแต่เมื่อก่อนเป็นผู้จัดการค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ทีมก็ได้ให้ได้ผู้มีประสบการณ์ท่านอื่นได้ทำต่อค่ะตอนนี้ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่ว่าอยู่ชลบุรี FC คือยังไงคะ
ค่ะก็ในส่วนของชลบุรี FC ก็คือ ญาตินะคะก็คือญาติที่บ้านเนี่ยเป็นผู้บริหารนะคะเนยก็เห็นมาตั้งแต่เด็กคือเหมือนคลุกคลีกับวงการฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแบบว่าดูแล้วก็เห็นเขาแบบทำฟุตบอลตั้งแต่เยาวชนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เรียกว่ารันเกือบทุกวงการกันแล้วกัน
นั่นสิคะ <laughs> หลากหลายหลากหลายค่ะหลากหลายค่ะ
หลากหลายบทบาท
เป็นไงคะมันติดใจอะไรกับการบริหารงานในท้องถิ่น
ค่ะ
เรา
คือจริงๆท้องถิ่นนะคะมันค่อนข้างที่ละเอียดอ่อนเพราะว่าเราอยู่กับชุมชนเราอยู่กับพื้นที่จริงๆทำให้เราได้รู้ว่าเขามีปัญหาตรงเนี้ยแล้วเราจะแก้เขายังไงแบบเหมือนจะค่อนข้างสนิทกับประชาชนนะคะแล้วมันก็อย่างที่บอกอะค่ะมันเจอสิ่งใหม่ๆทุกๆวันทำให้เราได้ประสบการณ์เพิ่มทุกวันค่ะแล้วจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยมีแบบมีเสน่ห์มีอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆตลอดเวลาค่ะอืม ทักค่ะทักแล้วก็ถ้าเมื่อก่อนก็จะไปร้องเพลงเป็นศิลปินไปร้องในงานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือไปร้องเขาด้วยเอ้ยไปงานเขาด้วยแล้วขอเขาร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือขอเขาร้องเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ก็คือแบบมาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้สักเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เป็นของแถม
ใช่ค่ะ
ในงานนั้นไม่ต้องจ้างนักร้องคือ
ไม่ต้องจ้างเลยใช่ค่ะเดี๋ยวร้องให้เองใช่ค่ะ
แล้วจะมีโอกาสได้มีผลงานในวงการอีกไหมคะ
คิดว่ามีโอกาสข่าวดี
จริงๆก็ <laughs> จริงๆก็อยากที่จะร้องเพลงนะคะถ้าเกิดมีโอกาสก็ฝากทุกๆท่านเลยนะคะถ้าเกิดยังคิดถึงเสียงเนย ซินญอริต้าก็เรียกใช้ได้นะคะ
คือเพลงของเราคือคนก็ยังจำได้ร้องดังมาถึงทุกวันนี้
เวลาไป
<laughs> ค่ะ
ก็คือเป็นตำนานไปไหนต้องร้องเพลงนี้นะคะ
ค่ะก็ทุกคนก็ยังถามถึงยังถามถึงค่ะรวมถึงตอนนี้แบบมีเพลงที่แบบเพลงประกอบละครหรืออะไรต่างๆที่มีคนกลับมาฟังอีกรอบนึงอะไรเงี้ยซึ่งเราอะจำเนื้อเพลงไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอัปเดตเรื่องความรักบ้างวันนี้ก็มาด้วยกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ <laughs> ก็ดีค่ะ
มาราธอนยาวนานเหมือนกัน
ยาวนานยาวนานค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะใช่ค่ะ10 กว่าปีค่ะ
แต่ยังมีงานครับ
ใช่ก็ต้องดูว่าตอนไหนดีนะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังเพราะอะไรคะมันยังติดขัดหรือว่าอะไรยังไง
มันก็เรารู้สึกว่ามันก็โอเค มันก็โอเคตอนนี้ทุกอย่างค่อนข้างโอเคหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคหมดเพื่อนฝูงเราโอเคหมดเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เราพอใจในตรงนี้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะอืม
โอเคเลยไปถึงว่าเขาลุ้นอยากให้ หรือว่ายังไง
ปีนี้จะมีข่าวดีไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวไปถามโหนแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ใช่ไปถามพระใช่ค่ะเดี๋ยวถามพระแป๊บหนึ่งค่ะ
หวานไหมฮะ ความหวานความอะไร เติมเต็ม
ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้อะไรมากคือเหมือนเราอยู่กันเหมือนแบบเพื่อนหรือเหมือนเป็นครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะแบบก็เลยทำให้แบบมันก็เป็นแบบนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรคะแบบยั่งยืนอะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือส่วนมากศิลปินรุ่นนี้ก็จะมีครอบครัวมีลูกกันเยอะ
ใช่ค่ะเพื่อนก็คือมีลูกไปหมดแล้วค่ะใช่ค่ะ
พี่เนยมีภาพนั้นถ้ามองภาพตัวเองความเป็น
ภาพนั้นใช่ไหมคะก็ไม่แน่ใจว่ายังจะไหวอยู่หรือเปล่าเพราะว่าอายุก็ไปเยอะแล้วค่ะใช่ค่ะ
เพราะงานด้วยไหมคะการที่เรามีหลายบทบาทงานรัดตัวมันเลยทำ
ใช่ค่ะ คือแบบอาจจะเป็นคนแบบชอบสนุกกับการทำงานอ่ะใช่แบบ ใช่แล้วก็เวลาทำงานคือลุยแบบเต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแบบเราเต็มที่กับทุกๆบทบาทมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วคุณพ่อครอบครัวแบบมองให้อยากให้ลูกแบบ
อุ้มหลานแล้ว
ก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะแต่ก็แบบทุกคนก็บอกอาจจะเย็นๆนะ
อุ้มหลานแล้วล่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกทุกคนใจะเย็นๆค่ะแต่ทุกคนก็จะแบบใจะเย็นไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ค่ะนานแล้วนานแล้วเลยค่ะใช่ค่ะ ดูกันต่อไปค่ะ ก็ฝากละครเวทีเรื่องคันกูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของเนย ซินญอริต้านะคะ ใครที่คิดถึงเสียงเนยก็เรียกใช้ได้นะคะ แล้วก็ฝากผลงานในบทบาทหน้าที่ทางการเมืองด้วยค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ